สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 กรกฎาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีพิจิกจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคม EP หลังดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Justice เข้ามา The Justice ใบนี้เป็นภาพของผู้หญิงคนนึงที่เขาเหมือนกับแขวนตาชั่งไว้อยู่นะครับคุณสองคนอาจจะเป็นเรื่องแมวกัดกันนะครับเป็นเรื่องกับความไม่เข้าใจกันเพราะฉะนั้นความรักของชาวราศีพิจิกหลายท่านเนี่ยตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนกับความรักมันยังคงอยู่อะความถูกต้องความผูกพันความรู้สึกดีๆสิ่งดีๆหลายๆอย่างที่เรามีให้แก่กันเนี่ยมันยังคงอยู่แต่เห็นไหมผมว่าเหมือนกับตอนนี้น้ำหนักมันมากกว่าการไม่เข้าใจกันการทะเลาะกันการเหมือนกับ แมวกัดกันอะไรเงี้ยปัญหาความไม่เข้าใจปัญหาการโกรธการแตกแยกการทะเลาะกันหรือสิ่งที่มันเหมือนกับแมวสีขาวสีดำอ่ะเขาอาจจะไปทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมหรือทำอะไรที่มันโกหกหลอกลวงหรือทำอะไรที่ผิดต่อคุณนะครับจนลืมไปแล้วว่าเดี๋ยวจะติดเข้ามาจนลืมไปแล้วว่าหนังสือเล่มนี้เหมือนกับว่าเป็นผ่านเรื่องราวความรักความเข้าใจสิ่งดีๆต่างๆนานาที่เราเคยมีให้แก่กันมาก่อนเพราะฉะนั้นนี่คือไพ่ของความรักของชาวราศีพิจิกท่านที่เหมือนกับคุณกับคนที่คุณรักเนี่ยอาจจะมีปัญหาไม่เข้าใจกันขัดแย้งกันนะครับหรือมีปัญหาอะไรก็ตามหรืออาจจะเป็นไพ่ The Justice อาจจะมีความผูกพันความรักที่ถูกต้องมันยังคงอยู่ระหว่างกันนะครับแม้ว่าจะทำผิดหรือไม่เข้าใจกันหรือจะทะเลาะกันไปบ้างแต่มันก็ยังขึ้นอยู่ในความ The Justice อะขึ้นอยู่ความผูกพันความเข้าใจสิ่งดีๆหลายอย่างที่เราเคยทำร่วมกันมาบุญบารมีที่เราเคยมีต่อกันมานั่นเองนะครับมันยังคงหลงเหลืออยู่เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าอะไรนะครับ Queen of Swords หรือว่าราชินีถือดาบไพ่นี้ใบนี้เป็นภาพของผู้หญิงคนนึงที่เขาถือดาบไว้ในมือนะครับใครหลายคนคงเกิดคำถามกับตัวเองชาวราศีหลายท่านเนี่ยคงเกิดคำถามหรือบอกตัวเองหรือว่าพยายามบอกตัวเองว่าทำไมถึงยังถือดาบอยู่นะทำไมยังถึงเจ็บอยู่นะทำไมยังถึงเสียใจกับเรื่องราวที่มันผ่านมาอยู่นะทำไมยังทำร้ายตัวเองอยู่ทำไมยังเหมือนกับรู้ว่า The Justice อะรู้ว่าทะเลาะกันรู้ว่าเขาทำร้ายรู้ว่าเขาทำผิดกับเรานะครับแต่ทำไมเรายังถือดาบอยู่ทำไมถึงยังรักคนที่เขาใจร้ายกับเราก็ไม่รู้ทำไมเรารักถึงรักคนที่เหมือนกับยิ่งร้ายก็ยิ่งรักนะครับหรือทำไมยังถือดาบยังต้องการคนนี้กลับมาทำร้ายเราอยู่ทำไมถึงปล่อยคนนี้กลับมาทำร้ายเราอยู่เรื่อยๆซ้ำๆเพราะควีนถือดาบไม่ได้บอกว่าเหมือนกับเราเขียนปากกาไว้เห็นไหมครับกับหนังสือเรื่องราวต่างๆไว้ด้วยเพราะฉะนั้นคุณคงเหมือนกับแมวสีขาวอ่ะคุณคงเลือกแมวสีขาวอยู่แล้วทั้งหมดทั้งมวลของไพ่2ใบนี้คือแมว2ตัวที่คนละสีกันมีสิ่งที่ผิดต่อกันแต่คุณมักจะเหมือนกับเลือกทางที่ถูกต้องให้กับความรักครั้งนี้เพราะฉะนั้นที่ถือดาบไปอยู่เนี่ยชาวราศีพิจิกท่านที่คุณถือดาบไปอยู่ที่คุณยังเจ็บปวดเสียใจนะครับยังคงเจ็บนะครับยังคงเจ็บจนวันนี้นอนก็คงมีแต่น้ำตาหรือว่ายังเสียใจอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่าเราเลือกที่จะเหมือนกับยอมเจ็บยอมเสียใจเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งจะเป็นแมวสีขาว จะกลับมาทำในสิ่งถูกต้องแก่กันจะกลับมาเข้าใจกันจะกลับมาเห็นความดีงามการทำบุญทำบารมีร่วมกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นควีนถือดาบใบนี้บอกชาวราศีพิจิกท่านเนี่ยคุณเหมือนกับยังถือดาบไว้ในมือเหมือนกับผู้หญิงผู้ชายที่ถือดาบไว้ในมือยังเหมือนกับเจ็บปวดกับเรื่องราวที่มันผ่านมานะครับอยากให้เขาเห็นว่าเรื่องราวที่มันผ่านมาเนี่ยมีสิ่งดีๆกันบ้างหรือเปล่าเห็นคุณค่ากันบ้างหรือเปล่านะครับนั่นแหละที่เราต้องการไพ่ใบต่อมาผมมีไพ่ขึ้นมาว่า The Judgment นะครับ The Judgment ใบนี้เป็นภาพของคนคนหนึ่งที่กำลังเป่าเครื่องดนตรีนะครับและเหมือนกับกำลังหลุดพ้นไปแล้วแต่เหมือนกับแมวสีดำอันนี้มันเหมือนกับกำลังดึงฉุดรั้งคุณไว้อยู่เพราะฉะนั้นเขาอาจจะทำร้ายคุณจนคุณอยากจะเหมือนกับอยากจะพอแต่ The Judgment ใบนี้บอกว่าเหมือนกับเราหลายๆครั้งเนี่ยก็คิดถึงเขานะหลายๆครั้งเราก็เหมือนกับอยากจะบอกเขานะว่าเรารักเขาอยากจะบอกว่าคิดถึงเขาอยากบอกว่ายังคงอยู่ตรงนี้เสมอเลยยังคงคิดถึงเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะครับไพ่ The Judgment ใบนี้กับ The Justice แล้วก็ Queen of Swords เนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่3ใบนี้ชาวราศีพิจิกท่านคุณคงรู้สึกเหมือนกับเราหมายถึงรักคนที่เขาทำร้ายเรานะทำไมเราถึงรักคนที่เขาใจร้ายนะอย่าบอกนะว่าเรารักคนที่เขาทำร้ายเราทำไมถึงยิ่งร้ายก็ยิ่งรักทำไมเราถึงเหมือนกับยิ่งเห็นเราเจ็บยิ่งเห็นเราเสียใจยิ่งเห็นเราถือดาบไว้ในมือเนี่ยเขาก็ยิ่งเหมือนกับแกล้งให้เราเนี่ยมีน้ำตาหรือแกล้งให้เราเจ็บปวดนั่นเองนะครับใครหลายคนรู้สึกเหมือนกับรักคนใจร้ายไหมรักคนที่เขาทำร้ายเราไหม นะครับหรือว่ายิ่งร้ายก็ยิ่งรักไหมหลายๆคนเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Three of Swords เข้ามานะครับหรือว่าไพ่สามดาบไพ่ใบนี้เหมือนกับรักสามเศร้าใครหลายคนอาจจะเหมือนกับถูกทำร้ายจิตใจมาเกิน3ครั้งแล้ว3ครั้งที่เขาทำแบบนี้กับเรานะครับกี่ครั้งที่เขาเลิกลาทำให้เราเจ็บปวดหัวใจทำให้เราร้องไห้หรือกี่ครั้งแล้วที่เขานอกใจอาจจะเป็นเรื่องของราวของการนอกใจการมีคนอื่นเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าเหมือนกับเรื่องราวที่ผ่านมาตั้งมากมายอะนะครับเราผ่านเรื่องราวผ่านการผจญภัยผ่านความรักคิดว่าจะได้นอนร่วมกันจะได้อยู่คู่เคียงกันอยู่นอนร่วมหมอนนอนเสื่อนกันนะครับอยู่เป็นคู่ชีวิตกันน่ะแต่ใครบางคนทำเหมือนกับ สิ่งที่ผจญภัยมาเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีค่าเลยปล่อยให้หัวใจดวงนี้ถูกทำร้ายปล่อยให้หัวใจคนที่รักเขาเนี่ยถูกทำร้ายยิ่งเห็นเราเจ็บยิ่งเห็นเราเปียกฝนยิ่งเห็นเราเปียกปอนไปด้วยน้ำตาแห่งความเสียใจเนี่ยเขาก็ยิ่งทำร้ายเราเพราะฉะนั้นไพ่สามดาบใบนี้บอกว่าใครหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับถูกทำร้ายและเหมือนกับ ถูกทำร้ายยิ่งเห็นเราเจ็บยิ่งเห็นเราเสียใจแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าเขายังทำร้ายเราเรื่อยๆไหมยิ่งเห็นเราเจ็บยิ่งเห็นเราร้องไห้เขายิ่งทำร้ายเราไหมใครหลายคนเป็นแบบนั้นไหม นะครับยิ่งเห็นเราร้ายยิ่งเห็นเราเจ็บยิ่งเห็นเราเสียใจเนี่ยยิ่งทำร้ายเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมเราถึงเป็นควีนถือดาบทำไมยังเป็นเหมือนกับราชินีถือดาบทำไมถึงต้องทำร้ายตัวเองทำไมถึงต้องเจ็บเพราะเขาด้วยนะ ไพ่แบบนี้บอกว่าเพราะยังรักเพราะยังรอเพราะยังรู้สึกว่าที่ผ่านมามีเรื่องราวอย่างที่บอกแหละการผจญภัยนะครับการผจญภัยคุณค่าหนังสือความดีงามที่เคยมีต่อกันมาบุญบารมีที่ทำกันมานั่นเองใครหลายคนคงเชื่อมั่นในความรักเชื่อมั่นในความเป็นเนื้อคู่เชื่อมั่นในเป็นคู่ครองเชื่อมั่นในเป็นคู่รักคู่แท้อะไรอย่างเงี้ยว่าคนนี้คือคู่ของเราอะนะครับก็เลยยังทนก็เลยยังยอมเจ็บแบบนี้อยู่นะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับมีไพ่ขึ้นมาว่า Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญไพ่ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาเห็นนะครับว่าคุณเนี่ยต้องการเขามากแค่ไหนเขาเห็นนะว่าคุณน่ะดีกับเขามากแค่ไหนคุณอาจจะช่วยเหลือเขานะครับผม support เขาคอยดูแลคอยห่วงใยเขาเพราะฉะนั้นไพ่เป็นว่าเขาเห็นนะครับว่าคุณเนี่ยอาจจะมีการให้เงินให้ทองนะครับหรือให้ข้าวเขากินหรือทำให้เขามีความสุขนะครับคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนคอย support เขามาตลอด นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเห็นคุณเนี่ยตัวตนของคุณเนี่ยถามว่าเขาเห็นคุณค่าคุณหรือเปล่า เขาเห็นครับหนึ่งเหรียญเขาเห็นคุณค่าคุณนะแต่เห็นคุณค่าของคุณที่เรื่องเงินเรื่องการที่คุณเคยช่วยเหลือเขาเคย support เขาที่เคยทำดีกับเขาแต่อย่างที่บอกไปทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ชุดนี้ คุณแค่เป็นคนดีอ่ะคุณแค่เป็นคนที่ดีกับเขาอะแต่ดีให้ตายยังไงเขาไม่รักเนี่ยดีให้ตายสุดท้ายไม่มีที่อยู่ก็เหมือนกับคนดีไม่มีที่อยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือเหมือนกับ The High Priestess นะครับไปต่อมาคือ The High Priestess คือคำตอบว่าสิ่งที่เราทำดีไปทั้งหมดทั้งมวลชาวราศีพิจิกท่านผมบอกเลยคนรักของคุณเขารู้ว่าคุณดีเขามากแหละแล้วคุณก็เป็นคนดีจริงๆนะครับรักเขามากนะครับยังนอนทนเจ็บทนเสียใจเพราะเขากี่ครั้งที่ทำให้เรามีน้ำตากี่ครั้งที่ทำให้เราเสียใจอ่ะเรายังคิดถึงเขาอยู่เลยยังห่วงใยเขาอยู่เลยยังยืนถือดาบอยู่เลยยังนั่งรอเขาอยู่เลยยังนั่งอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนเลย และกลายสุดท้ายเนี่ยกลายเป็น The High Priestess เข้ามา กลายเป็นคนดีที่เจ็บกลายเป็นคนดีที่เสียใจกลายเป็นคนดีที่เหมือนกับคนดีที่เขาไม่รักอ่ะเพราะฉะนั้น The High Priestess ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะเป็นคนดีที่ไม่มีที่อยู่กลายเป็นเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องมานั่งดูหมอดูต้องมานั่งดูดวงนะครับใครหลายคนต้องแบบนั้นน่ะต้องมานั่งดูดวงว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะเขาสบายดีหรือเปล่าเขาคิดถึงเราไหมเขาจะกลับมาไหมเพราะฉะนั้น The High Priestess กับหนึ่งเหรียญใบนี้ว่า แต่ผมจะทำนายให้นะครับจะไม่ต้องไปนั่งดูดวงกับหมอดูนะครับไพ่ The High Priestess กับไพ่หนึ่งเหรียญบอกว่าเขาจะกลับมาแน่นอนแหละกลับมาเพราะอะไร กลับมาเพราะเห็นคุณค่ากลับมาเพราะต้องการความช่วยเหลือกลับมาเพราะ อาจจะมีเรื่องภายนอกเรื่องธุรกิจเรื่องการลงทุนเรื่องเงินเรื่องทองที่ต้องเคลียร์กันที่ต้องคุยกันนะครับเลยกลับมาแค่นี้กลับมาเพราะเหมือนกับเห็นผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องธุรกิจเรื่องสิ่งที่ดีที่เราเคยให้เขาไป นะครับเพราะฉะนั้น The High Priestess เป็นอยู่ว่าผู้หญิงคนนึงผู้ชายคนนึงเหมือนกับคุณต้องมานั่งดูหมอดูต้องมานั่งอยู่คนเดียวเสียใจคิดถึงเขานะครับต้องมานั่งถามลูกแก้วว่าคนรักของฉันเนี่ยคิดถึงฉันหรือเปล่า นะครับรักฉันบ้างไหมนะครับไพ่ใบนี้คือ The High Priestess เหมือนกับคุณต้องเหมือนคนที่เสียใจเจ็บปวดแล้วทำอะไรไม่ได้ละลายหมดเลยอะไรเงี้ยละลายหมดแล้วใจละลายหมดเลยใจอะไรเงี้ยต้องมาเลยไม่ต้องมานั่งอยู่แบบนี้นะครับมาดูไพ่ของชาวราศีพิจิกในเดือนกรกฎาคมดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่ Two of Wands เข้ามาสำหรับใครหลายคนถ้าเกิดเลิกกันไปเกิน1ปีผมขอตอบเลยนะว่าเขาไม่กลับมาแล้วนะครับอันนี้ก็ทำนายในดวงชะตาของการที่ยังเลิกกันไปไม่เกิน1ปีไพ่ใบนี้ขึ้นมาอยู่แล้วนะ Two of Wands 2ไม้เท้าเลิกกันไปเกิน1ปีก็ไม่ต้องรอแล้วนะครับเพราะไพ่ขึ้นมาอาจจะเป็นการที่มองกันเห็นกันทางโซเชียลมองเห็นการทางไกลนะครับอาจจะเป็นความคิดถึงเท่านั้นเองที่เขาส่งมาหาคุณหรือเป็นการมองคุณผ่านโลกใบใหม่ผ่านโลกใบเล็กๆผ่านตรงของออนไลน์นะครับส่องคุณอยู่เพราะฉะนั้นทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาคิดถึงคุณนะ เขามองคุณอยู่ทางโซเชียลนะเขาแอบมองคุณอยู่เขาส่องคุณอยู่นะทาง Facebook ทางออนไลน์ทางอินสตาแกรมทางไลน์ทางสถานทางที่ไกลต่างๆนานาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าเขากำลังหาโอกาสที่จะกลับมาหาคุณแต่เขาไม่รู้เขาต้องกลับมาไงเพราะคุณอาจจะถือดาบคุณอาจจะยังเจ็บคุณอาจจะเสียใจจนกลายเป็นไพ่ขึ้นมาใบนี้กลายเป็นควีนถือไม้เท้าเข้ามา กลายเป็นชาวราศีพิจิกท่านในเดือนกรกฎาคมนี่คือไพ่แนะนำใครหลายคนอาจจะเป็น The Strong เข้ามาแล้วควีนถือไม้เท้าแล้วโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินไม่มีเขาเนี่ยเราก็ไม่ต้องเจ็บไม่มีเขาเราก็ไม่ต้องมานั่งเสียใจไม่มีเขาเราก็ไม่ต้องมานั่งดูดวงด้วยไม่ต้องมานั่งเอาเงินไปให้ใครด้วยนะครับเก็บเงินไม่ต้องมานั่งเสียคุณค่าทางตัวเองไปนะครับเพราะสิ่งที่เราให้ไปถ้าเกิดไม่มีความหมายเนี่ยก็ไม่ควรทำถูกไหมครับ ก็เลยกลายเป็น Queen of Wands เพราะฉะนั้นตอนนี้ไพ่ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับเราอยู่ได้แล้วเรา strong ขึ้นเราโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินเราแข็งแกร่งขึ้นแล้วเราเป็นเหมือนกับผู้หญิงคนนึงที่ถือไม้คทาเป็นแม่มดคนนึงที่เหมือนกับเรามีเวทมนต์แล้วอะเราไม่ต้องมานั่งร้องไห้เสียใจดูหมอดูดูดวงแล้วนะครับไพ่ขึ้นมา2ไม้เท้าเขามองหาการกลับมามองหาคุณทางโซเชียลมองหาคุณทางไกลคิดถึงคุณ แต่คุณอาจจะอยู่ได้แล้วเขาเลยไม่กลับมาหาคุณนั่นเองเขาอาจจะเห็นว่าคุณอยู่ได้ strong นะครับไม่ได้แคร์เขาไม่ได้สนใจเขาแล้วทำงานตามปกติใช้ชีวิตตามปกติของเราได้แล้วเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลผมดูไพ่เลยใครเสียใจใครร้องไห้ผ่านไป3เดือนถ้าเกิดเขาไม่ติดต่อกลับมา คุณจะแข็งแกร่งขึ้นคุณจะหลุดพ้นจากเขาคุณจะ strong แล้วคุณจะต้องกลายเป็นคนผู้หญิงที่เหมือนคนหนึ่งที่ คิดมากแล้วถ้าเกิดเขาจะกลับมาเราเริ่มคิดแล้วว่าเราจะเอาดอกไม้เนี้ยไปให้เขาอีกหรือเปล่าเราจะเอาดอกไม้เนี้ยไปให้เขาอีกหรือเปล่าความรักหัวใจความรู้สึกดีๆเนี่ยไปมอบให้เขาอีกหรือเปล่าเพราะครั้งนึงเราเคยให้เขาครั้งนึงเราเคยให้เขาเคยมอบให้เขาแต่เขากลับทำร้ายแต่เขากลับ ทำให้เรามีน้ำตาทำให้เราเจ็บปวดทำให้เราเสียใจกลับทิ้งมันไปนั่นเอง นะครับไพ่ตำแหน่งต่อมาเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Nine of Cups หรือไพ่9ถ้วยถามว่าชาวราศีพิจิกท่านนี่คือไพ่การบอกในการทำนายเลยนะถามว่าคุณยังรักเขาอยู่ไหมคุณยังรักเขาอยู่แหละนะครับเพราะสิ่งดีๆต่างๆนานามากมายมีทั้งหมดเลยเยอะแยะเลยเห็นไหมครับที่อยู่เบื้องหลังผู้หญิงคนนี้แม่มดคนนี้ผู้ชายคนนี้ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าคุณยังคงรักนะครับคุณยังคงรักคงเสียใจคงเจ็บปวดคงร้องไห้คงคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่เสมอแหละ นะครับแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณเจ็บคุณร้องไห้คุณเสียใจ แต่ไพ่9ถ้วยแต่ไม่แคร์นะเพราะฉะนั้นผมขอตอบชาวราศีพิจิกท่านการแนะนำอย่าไปแคร์เขาอีกเลยถ้าเกิดเขาไม่ต้องการอย่ากลับไปหาเขาอีกเลยถ้าเกิดเขาไม่ต้องการไม่คิดถึงเราไม่อยากจะรักเราไม่อยากจะคุยกับเราจริงๆไม่ต้องการเราจริงๆเนี่ยเขาก็แค่มองดูผ่านๆแค่นั้นแหละถ้าเกิดเขารักเราจริงนะครับ9ถ้วยเขาจะมีการมองคุณผ่านทางโซเชียลผ่านทางออนไลน์แอบส่องคุณอยู่แล้วอยู่ที่ว่าคุณเนี่ยต้องการคุยกับเขาหรือเปล่าอยากจะคุยกับเขาอยากจะบอกเขาอีกหรือเปล่าต้องการอยากจะบอกว่าคิดถึงบอกว่ารักเขาเนี่ยอีกหรือเปล่ามันอยู่ที่คุณ2คนแล้วอันนี้ไพ่ขึ้นมานะครับ ไพ่ไปสุดท้ายนะผมเป็นไพ่ขึ้นมาว่า The Star เข้ามาเป็นภาพของดวงดาวเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขอทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีพิจิกท่านว่าคุณเปรียบเสมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นดวงดาวคุณมีคุณค่าคุณมีแสงสว่างในตัวของคุณเองนะครับคุณเป็นดาวฤกษ์นะคุณไม่จำเป็นต้องมีใครที่มาทำให้คุณเนี่ย อยู่ในความมืดมนอยู่ในความเจ็บปวดอยู่ในความเสียใจกลายเป็นดาวที่มันไม่มีแสงสว่างกลายเป็นดาวที่มันเป็นดาวตกกลายเป็นดาวที่เหมือนกับเป็นอุกกาบาตอะไรเงี้ยเป็นดาวที่ไม่มีค่าอะไรหรือง่ายๆเลยนะคุณไม่ใช่คนที่เหมือนกับเป็นตัวเลือกของใครหรือเป็นของตายของใครเพราะ The Star หมายถึงว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่หน้าตาดีเป็นคนที่มีคุณค่าตัวคุณเองอยู่แล้วเขาอาจจะไม่รักคุณเขาอาจจะไม่ต้องการคุณ แต่ใครหลายคนรู้ดีครับว่าคุณมีค่าแค่ไหนโดยเฉพาะตัวคุณเอง นี่คือไพ่บทสรุปของชาวราศีพิจิกหลายท่านว่าเนี่ยเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปคุณมีเสน่ห์มากขึ้นมีโอกาสที่จะกลับมาดีกับคนรักมีโอกาสที่จะเหมือนกับ คุณรักกลับมาเห็นคุณค่ากลับมาคิดถึงกลับมาสนใจเรากลับมาอยากให้เราช่วยเหลือเขานะครับถ้าเลิกกันไม่เกิน1ปีนะ แต่ตัวคุณเองคุณอาจจะเหมือนกับ The Star อยู่ที่ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าให้โอกาสกันและกันหรือเปล่าอยู่ที่คุณและนี่คือความหวังนี่คือไพ่แห่งความหวังนี่คือไพ่แห่งโอกาสนี่คือไพ่แห่งการฟื้นฟู นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาแอบมองคุณอยู่ไกลๆแล้วคุณสัมผัสได้แต่คุณยังคิดถึงเขายังรักเขาอยู่นะครับถ้ายังไม่เกิน3ครั้งยังทันเวลายังมีความผูกพันสิ่งดีต่อกันอยู่เนี่ยคุณอาจจะเคยมองรักเคยมองหน้าเคยกินข้าวเคยไปเที่ยวกันหรือเคยส่งความรู้สึกส่งดีๆสิ่งดีๆให้แก่กันเนี่ยถ้ามันยังดียังมีอยู่เนี่ย เราอาจจะเป็นการฟื้นฟูกันยังไม่สายเกินไปสำหรับคนที่เข้ามาดูมาส่งชาวราศีพิจิกด้วยหรือว่าชาวราศีพิจิกเองที่อยากจะบอกคนที่คุณรักเองก็ได้เช่นกันนะครับไพ่ใบสุดท้ายนะผมเป็นไพ่ Oracle นะผมแนะนำชาวราศีพิจิกหลายท่านว่า The Day Boy and the Night Girl ทุกอย่างเนี่ยมันก็มีทั้งดีทั้งร้ายไพ่ Oracle แนะนำแบบนี้เลยคนรักของคุณอาจจะไม่ดีกับคุณเขาอาจจะทำร้ายคุณไปบ้างแต่ทุกอย่างมันมีด้านมืดด้านสว่างเสมอแหละอย่าลืมนะว่าครั้งหนึ่งคุณสองคนเคยดีต่อกันเคยรักกันเขาเคยเป็นคนดีกับคุณมาก่อน คุณเองก็เคยเป็นคนดีกับเขามาก่อนเพราะฉะนั้น balance เห็นไหมครับพยายามปรับความเข้าใจถ้าคุณยังรักกันถ้าคุณยังต้องการคิดว่าคนนี้เขายังเป็นเนื้อคู่คุณอย่างที่คุณเชื่อจริงๆนะ แต่ไพ่ขึ้นมาครับคุณอาจจะปรับ balance ลองเข้าไปดูว่ายังมีความสิ่งดีๆหลงเหลืออยู่หรือเปล่าหรือเขาจะเป็นด้านมืดไปหมดแล้วหรือตอนนี้มันเป็นดวงจันทร์ที่มัน เขาเรียกว่าจันทรุปราคาไปแล้วอะกลายเป็นดำที่มืดบอดไปแล้วกลายเป็นความรักที่มันมืดมน นะครับมันกลับไปก็ไม่เจอแสงสว่างกลับไปก็ไม่เห็นสิ่งดีแล้วก็อย่ากลับไปแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่ายังกลับไป balance กันได้กลับไปคุยกันได้กลับไปปรับจูนกันได้เขากลับมาเนี่ยเราก็ลองให้โอกาสเขาดูนะกันผมแนะนำแบบนั้นก็ขอบคุณชาวราศีพิจิกทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ